สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ นี่ครับในคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ในงาน ประกวดไม้ด่างทุกสายพันธุ์นะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก็เป็นการประกวดยิมโนด่างนะครับ วันนี้เป็นคิวของยิมโนด่าง ก็ นี่ครับทางคณะกรรมการเขาก็ได้แบ่งออกเป็น หก ประเภทนะครับ แบ่งยิมโนออกเป็น หก ประเภทตามความด่าง ก็ นี่ครับคณะกรรมการเขากำลังคุยกันอยู่นะครับ ตามรูปเลย ก็ ซึ่งพลาดไม่ได้ก็มีพี่โก๊ะตี๋อยู่ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะครับ ว่ายิมโนทั้ง หก ประเภทมีอะไรบ้าง และนี่แหละครับก็เป็นยิมโนด่าง ที่ ส่งเข้าประกวดทั้งหกประเภทนะครับ ก็ นอกจากนั้นในงานก็ยังได้มีการนำยิมโนนำแคคตัสมาจำหน่าย กันหลายร้านนะครับ ก็นี่ครับภาพบรรยากาศในงานนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วจะได้มาพบกับผมใหม่ในคลิปหน้ากับต้นไม้สวยๆแบบนี้อีกนะครับ